ช่วงนี้จะพาไปดูกิจกรรมนะคะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์กันบ้างค่ะกับการเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวชุมชนโละบานงนะคะที่บริเวณฝายเก็บน้ำบ้านทำนบหมู่ที่สามตำบลกาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาแหล่งท่องเที่ยวที่นี่นะคะเกิดจากการรวมกลุ่มของเยาวชนในพื้นที่โดยมีอบต.กาลอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุนหลังจากมีการสร้างฝายบนเนื้อที่หลายสิบไร่กลุ่มเยาวชนจึงมีแนวคิดร่วมกันนะคะที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนมีการจัดมุมถ่ายรูปสร้างสะพานจัดสถานที่พักผ่อนริมน้ำเพื่อให้ประชาชนทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่เข้ามาท่องเที่ยว นอกจากนี้ค่ะก็ยังเปิดให้คนในชุมชนได้มาตั้งร้านขายอาหารเพื่อสร้างรายได้อีกด้วยนะคะส่วนกิจกรรมเปิดตัวมีทั้งการล่องแพชมวิวทิวทัศน์ปั่นเรือเป็ดโชว์ถีบจักรยานน้ำซึ่งดัดแปลงมาจากจักรยานเก่าแข่งเรือสามคนมวยทะเลแข่งยิงหนังสติ๊กตั้งแคมป์และที่สร้างสีสันของงานนะคะก็คือการนำเอารถไฟหรรษาบ้านมานางลูวาตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลานะคะมาให้บริการนำเที่ยวชมบรรยากาศรอบบึงน้ำก็ได้รับความสนใจจากเด็กๆเยาวชนนะคะแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่กันเป็นจำนวนมากค่ะ
ด้านนายอับดุลรอฮิงหารตีนายกอบต.กาลอกล่าวว่าการเปิดตัวสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนโละบาดงนะครับนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลกาลอทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้เกิดการรวมกลุ่มช่วยเกิดให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชนด้วยนะครับก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวที่โละบาดงบ้านทำนบตำบลกาลอได้ก็มีทั้งเรือพายมีนั่งแพที่สำคัญราคาไม่แพงเป็นกันเองด้วยนะครับ